สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ทุกๆท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ajarnmaeya นะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนอะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามในครั้งต่อๆไปนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะ มาดูดวงภาพรวมนะคะของคนวันจันทร์ เนาะในเรื่องของการงานการเงินความรัก นะคะโชคลาภสุขภาพต่างๆแล้วก็คำแนะนำ ดีๆนะคะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยเนาะ การงานของคนวันจันทร์เป็นยังไงกันบ้างนะคะในเดือนกรกฎาคม ไพ่ใบแรกเป็น การงานของคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ค่อนข้างที่จะต้องประสานงานติดต่อเนาะเจรจากับ คนทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กรเนาะแต่ว่า ดู เจ้าชะตานะ เจ้าชะตาในวัน ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะดูน่าจะแบบสนุกกับงานอยู่นะคะแล้วก็ รู้สึกว่าทีมงาน หรือว่า องค์กรเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะในเรื่องของการงานเนาะ ค่อนข้างดีเลยนะคะการงาน แล้วก็ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คิดว่าน่าจะมี โอกาสนะคะเข้ามา ในด้านของ โอกาสในเรื่องของการงานหรือว่าโอกาสใน การท้าทายในเรื่องของงานเนาะถ้าเกิดสมมุติว่า ไปติดต่อประสานงานอะไรต่างๆเนี้ย ก็คือ คุณจะเขาเรียกว่าเหมือนตะลุยเขาเรียกว่าบุกตะลุยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือไปได้ดีแล้วก็มีคนสนับสนุน support นะคะ ต่อไป ในเรื่องของการเงินเนาะ การเงินโชคลาภจะเป็นยังไงนะคะในเดือน กรกฎาคมของคนวันจันทร์ ว้าว การเงินค่อนข้างจะดีเนาะ ดีมากด้วย แต่ก็มีรายจ่ายที่เข้ามา อยู่เยอะพอสมควร การเงินดีค่ะ แล้วก็ ค่อนข้างมีรายจ่ายเนาะ ก็คือมีทั้งรายได้มีทั้งรายรับแล้วก็รายจ่ายปนกัน แต่ว่าก็ขอให้ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ใช้ เงินอย่างมีสติแล้วกันเนาะ ได้ไพ่ The High Priestess แล้วก็ The Lover นะคะ การเงินก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วยเหลือคุณเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนรักหรือว่าใครก็แล้วแต่อาจจะแบบเปย์คุณก็ได้ในเรื่องของการเงิน แต่ในเรื่องรายจ่ายนี่ก็คือค่อนข้าง ที่จะหนักพอสมควร ก็ จะภาพรวมแล้วก็คือว่าถือว่าดี อาจจะมี คนรักสายเปย์มาเปย์เราอยู่นะคะ โอเค ต่อไป เป็นเรื่องของความรัก ของคนที่เกิด คนโสดเด็กอะคนโสด คนโสดจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนกรกฎาคม คนโสด ก็จะต้อง ที่ผ่านมาอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนแบบอยู่กับครอบครัว เหมือนเป็นคนติดครอบครัวมากกว่าเนาะ ใช้ชีวิตกับครอบครัวซะมากกว่านะคะ แล้วก็ ถ้าเอาจริงๆนะตอนนี้คือเหมือนกับก็ยังไม่ได้คิดที่จะ เขาเรียกว่าเหมือน มีแฟนหรือว่าที่จะคบใครอะไรเงี้ย อาจจะกังวล ถ้าสมมุติว่าอาจจะแบบเอ้ยจะคบใครคนนึงอะไรเงี้ย อาจจะรู้สึกว่าแบบ มีความกังวลเนาะ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะคือไม่ได้หวาดระแวงหรือหวาดกลัว แต่แค่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าจะเจอคนดีไหม หรือว่าจะเจอคนที่เข้ากับเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือค่อนข้างเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความคิดที่ขัดแย้งกันในตัว คือเหมือนกับว่า ถามว่าอยากมีไหมก็คือ ตอนนี้คือไม่อยากมีแต่คือก็คิดไปไกลอีกอะว่าแบบถ้าเกิดมีเราก็อาจจะแบบ มันจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเป็นคนคิดเยอะเป็นคนที่แบบว่า คิดแบบคิดหลายตลบอะค่ะ ถ้าเรื่องของคนโสดนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ความรักของ คนที่มีคู่เนาะ ความรักของคนที่มีคู่จะเป็นอย่างไร คนวันจันทร์นะคะ จะเป็นอย่างไร คนวันจันทร์เหมือนที่ผ่านมาอาจจะแบบ มีความหงุดหงิด อะไรบางอย่างกับคู่ของคุณเนาะคือเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเหมือนเขาอาจจะแบบยุ่งงานอยู่แล้วคือเหมือนคุณก็จะแบบไม่สนใจฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้วก็เลยทำให้แบบรู้สึกว่าเหมือนคุยกันไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะ มองว่าคือคนหนึ่งก็ยุ่งงานอีกคนหนึ่งก็คิดไปในเรื่องของเธอไม่ดูแลไม่ใส่ใจฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าต่างคนต่างคิดแบบ ไปคนละเขาเรียกว่าอะไรอะ ความคิดไปคนละด้านอะไรเงี้ยโดยที่จะไม่ได้มองว่าไม่ได้มองตรงกลางว่าอ๋อเขายุ่งอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยยุ่งงานจริงๆด้วยเหมือนแฟนคุณเขา งานยุ่งมากๆเนี่ยค่ะ ได้ห้าคาถาเนาะ งานยุ่งมากอะไรเงี้ยแต่ คือมองว่า ยังไงก็แล้วแต่คือแบบ ถ้าคุยกันแล้วถ้าคุยกันถ้าเข้าใจกันเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยคือเหมือนกับ ต้องคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันเนาะแล้วก็ คือถ้าคุยแล้วเข้าใจกันก็คือมันก็จะจบด้วยคำที่ว่าเหมือน happy ending นะคะเนี่ย ไพ่ใบนี้มันเป็นเหมือน สี่คาถาก็คือเหมือนแบบความสุขความสมหวังนะคะ ก็อาจจะให้ลดในเรื่องของเนี่ยความหงุดหงิดอารมณ์เสียที่ผ่านมา คุณจะมีความหงุดหงิดค่อนข้างเยอะซึ่งแฟนคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือยุ่งกับงานอยู่ตลอดเวลาเงี้ยคืองานก็เต็มโต๊ะคือทุกอย่างแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยคือ เขาทุ่มเทให้กับเรื่องงานโดยที่อาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณเนาะคุณก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนอึดอัดอะไรเงี้ย เอาจริงๆแล้วคือมองว่าถ้าคุยกันเนี่ย ถ้าคุยกันหรือว่าปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ย หรือถ้าตัวคุณอาจจะยอมถอยมาก้าวหนึ่งแล้วก็เพื่อที่จะแบบเอ้ย เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยหรือถ้าเขายุ่งจริงๆอะไรเงี้ย เนี่ยมันจะทำให้ปรับความเข้าใจแล้วก็จะแบบดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่ แล้วก็ต่อไป เป็นเรื่อง ให้ไพ่แนะนำเนอะว่า ในเดือนกรกฎาเนี้ย มีอะไรที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแนะนำนะคะ เนี่ยถ้าไพ่ ให้ไพ่แนะนำก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแนะนำก็คือ เหมือนกับว่าให้อดทนเนาะแล้วก็ ให้คุยกันอะ คุยกันปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ย ไอ้สัญญาหรือว่า ข้อเสนออะไรต่างๆเนี่ยคือช่วงนี้อาจจะแบบถ้าคุณกับแฟนหรืออะไรต่างๆอะมีปัญหากันนะก็ ขอให้คุยกัน นะคะ ให้คุยกันแล้วก็ เนี่ยคือคำแนะนำคือเหมือนกับว่าอยากให้คุยกัน เพื่อที่จะปรับความเข้าใจนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้อดทน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคน เขาเรียกว่าเหมือนคิดมากอะค่ะ ดาบเต็มเลยเห็นปะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ดาบ คือ ปัญหาจริงๆอาจจะมาจากความคิดของคุณ เนี่ยมันเป็นความคิดที่ อาจจะแบบว่า จริงๆแล้วแฟนคุณนะอาจจะแบบทำงานหนักก็ได้เนี่ยถ้ามองจากตรงเนี้ย คือเขาทำงานหนักมาก เขาก็เลยไม่มีเวลาให้คุณซึ่งในบางอย่างคือถ้า ตรงเนี้ยนะคะสรุปจากคำแนะนำคือเหมือนกับว่าอย่างแรกคือให้อดทนแล้วก็ หมั่นที่จะแบบเหมือนเติมกำลังใจหรือให้กำลังใจเนาะกับ แฟนคุณหรือคนใกล้ชิดหรือใครก็แล้วแต่ในบ้านเนี่ย เหมือนแบบว่าคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะคะมันจะดีขึ้น ในเรื่องของสุขภาพ ในเดือนกรกฎาคม สุขภาพไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ น่าจะมีเรื่องเดียว น่าจะมีเรื่องเดียวคือความกังวลอะไรเงี้ย ความคิดวิตกกังวล นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าเหมือน ความคิดวิตกกังวลซะมากกว่า เอาจริงๆแล้วโดยรวมคือ สุขภาพก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย อาจจะมาจากความกังวลความแบบ วิตกอะไรอย่างเงี้ย หรือคิดมากอะไรต่างๆเนาะ อาจจะด้วยเรื่องเงินหรือเปล่าที่คุณคิดเยอะอะไรเงี้ย ถ้ามีอะไรก็คือให้คุยเนาะซึ่งจริงๆแล้วคือ แฟนคุณก็น่าจะแบบ ดูแลดีนะคะ สุขภาพคือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มีแค่เรื่องของความคิดความวิตกกังวลความหงุดหงิดต่างๆเนาะ เนี่ย มันจะ อาจจะทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่าต้องอาจจะแบบไปรีแลกซ์อะไรเงี้ย หรือว่าชวนกันไป เนี่ยชวนกันไป หาอะไรทานหรือว่าแบบ ไปท่องเที่ยวนะคะเพื่อที่จะแบบลดความกังวลขึ้นนะคะ อ่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะแล้วก็สมหวังนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ